เอาดิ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 นี่ล็อกหลบล็อกหลบล็อกหลบโดนโดนโดนเจ็บเฮ้ย โดนนี่โดนนี่เนี่ยนี่นี่เป็นไงล่ะล่วง อืม โยดิวัสสวัสดีวิลุนเมสกาสวัสดีวิลุนสตูบายสวัสดีวิลุนชาวไทยที่สายตาอเมริกาโน่กันทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้นะครับก็อยู่กับพี่ในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยนะฮะอันนี้เป็น map Roblox Boxing Bro นะฮะท่านผู้ชมนะ Roblox Boxing Beta นะครับท่านผู้ชมก็เป็นแนวแบบว่าวัยรุ่น Boxing แล้วกันนะเออแบบต่อยมงต่อยมวยนะครับวัยรุ่นหิวมวยนะครับก็วันนี้เราจะมาเล่นเกมนี้กันนะฮะลิงก์ map อยู่ด้านล่างกับใหญ่ใต้คลิปเลยอันนี้สามารถเลือกนวมได้ด้วยวะเฮ้ยมีคนหิวมาดิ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 นี่มาดิ มาดิมาดิ เจอเปล่าน้องน้องสาว กล้าเปล่ากล้าเปล่านี่มาแล้วว่ะ <laughs> ต่อยกับสาวอ่ะคนดูมาดิมาดิสเลือม วี เอส สาว มาดิครับ มาดิ เอาดิเฮ้ยเจ็บ เฮ้ยเจ็บเฮ้ยเจ็บเฮ้ยนี่โยกโชว์โยกโชว์สาวนี่นี่นัวนัวเป็นไงล่ะ นี่เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิ เอาดิเข้าไวออกไวคนดูเข้าไวออกไวเฮ้ยเจ็บเฮ้ยเฮ้ยเจ็บเฮ้ยเจ็บเฮ้ยนี่เฮ้ยลืมกดบล็อกโอ้โหผมว่าเลือดผมจะไม่น่าจะไม่น่าจะพอนะครับคนดูนะ บล็อกไว้ก่อนบล็อกไว้ก่อนบล็อกเพิ่มเลือดไว้ก่อน นี่เนี่ยหมัดนี้หมัดนี้พี่ขอต่อครับ บล็อกเพิ่มเลือดครับเอาดิมาดิ หมัดนี้เฮ้ยโอ้โหโดนคืนหือ เขาปล่อยหมัดฮุกมาฮะ หมัดฮุกอันติโหด เอาดิ เข้าไวออกไวนี่นี่เอาดิเอาดิเข้าไวออกไว เข้าไวออกไว วู้ฮู้เข้าไวออกไวอืม มาดิมาดิเฮ้ยมีคนมาดูอ่ะมีคนมาดูอ่ะเฮ้ยหนุ่มไหนมันมาดูว่ามันดูเมียตัวเองอ้าวเอาตายนะน่าจะตายนะน่ะผมนี่จะตายเอาดิเอาจับนี่เป็นไงล่ะเฮ้ยอือหือเจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะบอกเลย มาดิ นี่เอาดิเอาดิ นี่เนี่ยหมัดดิเฮ้ยมันหลบได้ทำไมมันหลบได้วะคนดูเอ้า โอ้โหหมัดพี่เก็บมาตั้งนานคนดู นี่เอาดิเอาดิเฮ้ย อืม โอ้โหเจ็บเจ็บ เอาดิเอาดิน้องเอาดิโอ้โห มันหลบได้คนดูหมัดนั้นนะครับ โอ้ยเศร้าเลยว่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามีสามยกครับคนดูยกนี้ต้องเป็นของเรา เอฟ ซี Big Coke เฮ้ยเอ้าเอ้าเอ้าเฮ้ยใครมาวะ <laughs> เอฟ ซี Big Coke ใครวะน่ะ เฮ้ย what the fuck ใครมันมาวะคนดูมันไม่ เอฟ ซี Big Coke เฉยเลย เอาดิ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 เฮ้ยเอาหลบได้เอาหลบได้อืมเอาดิไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วนะอืมอืมนัวนะนัวนะนาทีนี้นัวนะนาทีนี้เอาดิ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  อืมเจ็บไหมนะเจ็บไหมนะเอาดิเอาดิเอาดิหลบหลบนี่นี่นี่เอาดิหมัดเน้นๆไปเลยเอาดิวู้ฮู้ วู้ เมื่อกี้นี่ใครวะมัน เอฟ ซี BIGCOKE เมื่อกี้ใครวะมันมันมาพิมพ์ เอฟ ซี BIGCOKE เฉยเลย อันนี้น้อง อันนี้น้อง นี่นี่เอาดิเอาดิรัวหน่อยรัวหน่อยเกาะมันแตกเกาะมันแตกเอาดิเกาะมันแตกเกาะมันแตกใส่เลยใส่เลยคนดู นัวเลยนัวเลยเกาะมันแตกเกาะมันแตกนี่อืมอืมนัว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  นี่เฮ้ยหลบได้โอ้โหมันหลบได้แต่มันก็ตายว่ะ เป็นไงล่ะน้อง เป็นไง อืมเจอ BIGCOKE NO หนึ่งก็ไปซะหน่อยนะ ให้พี่ต้องจุกหลบจุกคิงหลบเฮ้ยโดนเป็นหมัดหนึ่งว่ะ เอาดินี่มันหันหลังหันหลังให้กับศัตรูโดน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 ถอยมาหลบได้หลบหลบได้ถอยมาซัดหน่อยซัดหน่อยนี่อืมเฮ้ยจะเฮ้ยจะจะเฮ้ยตุ๋ยเลือดครับมาดิมาดิ มาดิมาดิ ไอ้นี่หลบหลบนี่ โอ้โหมันหลบเอ้ยมันหลบไม่ได้มันหลบไม่ได้มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บแล้วอือ stamina ผมหมดว่ะรอบล็อกก่อนบล็อกก่อน ใครว่ามันมาหัวเราะฮ่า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 อะไรวะ มันบ้าปะ มาดิมาดินี่ เอาดิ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  มันรอมันรอมันรอต่อยผมมันรอต่อยผมเอาดิเอาดิเอาดินี่นี่ดอกนี้ดอกนี้ดอกนี้จินมึนดอกนี้จินมึนดอกนี้จินมึนตายเป็นไงล่ะ ตาย เฮ้ยไอ้ข้าวปั้นนี่ว่าไอ้ไอ้ข้าวปั้นนี่ว่าไอ้ข้าวปั้นไก่โซแซดอะไรเนี่ย มาดิมาดิมาใครใครใครต่อไปใครต่อไปกับพี่ <laughs> ไอ้ข้าวปั้นไอ้ปั้นไอ้ปั้น ไอ้ปั้นมึงผิดคนแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปั้นมาไอ้ปั้นมาดิมาดิปั้นมึงมาดิ มาดิปั้นมาดิมาดิไม่เท่าไรหรอกนะปั้นไม่เท่าไรหรอกนะปั้น ไม่เท่าไรหรอกนะปั้นไม่เท่าไรหรอกปั้นไม่เท่าไรหรอกนะปั้น เอาต่อยกูมาต่อยกูมาปั้นต่อยพี่มาต่อยพี่มาเฮ้ยเฮ้ยก่อแตกเอาคืนเอาคืน อืมมันติดมึนมันติดมึนร่วงไอ้ปั้นตาย <laughs> เราจะมีจังหวะที่เราต่อยแบบจนทะลุก่อแตกแล้วเขาจะติดมึนได้นะครับคนดูนะเราต้องแบบนัวช่วงนั้นแหละ เฮ้ยจะปุ๊บเฮ้ยเอาดิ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 เฮ้ยโอ้ยโอ้โหโหโหเอาดิเอาดิเอาดิเฮ้ย เอาดิเอาดิ เอาดิโอ้โหกูไอ้ปั้น ไอ้ปั้นคนดูครับมันมี เอฟ ซี พี่มาไล่มาไล่ต่อยพี่คนดูดูดิเอ้า ทำอะไรไม่ได้มันต้องมาต่อยกับพี่เหรอมาดิมาดิ มาดิ อืมอืมมาดิมาดิไม่เท่าไหร่หรอกนะปั้นไม่เท่าไหร่หรอกนะปั้นวัดกันไม่เน้นเลยปั้นเอาดิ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 ปั้นโดนโดนโดนปั้นล่วงปั้นล่วงเป็นไงล่ะ มึงก็ไม่ได้ตึงหรอกปั้นเอ้ย <laughs> เอฟ ซี พี่โดนพี่ต่อยล่วงครับใครคิดว่าเจ๋งก็มาเลยนะครับน้องๆคอมเมนต์มาได้ครับพี่จะซัดให้ เอาดิเอาดินี่กรอบมันจะแตกคนดูกรอบมันจะแตกใส่เลยใส่เลยนาทีเนี้ยใส่เลย นาทีเนี้ยใส่เลยกรอบมันแตกแล้วกรอบมันแตกแล้วมันติดมึนมันติดมึนมันติดมึนนี่ดิเป็นไงล่ะ อืมอืมอืมล่วงเป็นไงล่ะปั้นล่วง ไอ้ปั้นล่วง เย่เย่บอย อืมก็ไม่เท่าไหร่ในหนุ่มมาดิโซแซดต่อใครว่าโซแซดอะ มาดิมาดิเอาเอาแล้วกูยืนไม่ได้นะ เฮ้ยมาดิมาดิโซแซดโซแซดไอ้กับ เอฟ ซี เอฟ ซี อีกแล้วมันมีแต่คนแบบอยากต่อยกับพี่คนดู อะไรอะน้องอะไรอะเอามาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิหลบได้ทำไมหรอทำไมหรอทำไมหรอนี่ดินี่ดินี่ดิ นี่ดินี่ดิเอาสักทีหน่อยไหมล่ะสักทีหน่อยไหมล่ะล้วงล้วงหลังล้วงหลังล้วงล้วงล้วงเป็นไงล่ะ ฮ่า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  เอฟ ซี หรอ กลายเป็น เค เอฟ ซี แค่นั้นแหละมาดิมาดิเอาหลบหน่อยหลบหน่อยหลบหน่อยหลบให้หน่อย <laughs> ขาอยากจะเดินแต่ก่อนตีรันฟันแทงไปทั่วสมัยพี่อยู่เทคนิคนะคนดูนะไม่ต้องโม้อ่ะบอกเลยโดนทุกคน โดนกูตุ๋ยตูดนะไม่โดนกับกูกระทืบเฮ้ยล้อเล่นนะครับโอ้เฮ้ยเอาโอ้ยน็อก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 ลุกก่อนลุกก่อนลุกก่อน นี่ดิเอาคืนโอ้ยเอา โอ้โหต่อยมันคืนมันไม่ร่วงของคนดูหนึ่ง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 ก็ได้อยู่นะก็ถือว่าเก่งอยู่นะไอ้น้องคนนี้ อ้าวเกาะมึงแตกนะเกาะแตกติดมึงนะเกาะแตกติดมึงนะเกาะแตกติดมึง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 เอาดิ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 เฮ้ย เอาดิเอาดิ เกาะแตกติดมึงเกาะแตกติดมึง เกาะแตกติดมึงนี่ดิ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 เอาดิเอาดิเอาดิ อืมอืม เกาะแตกติดมือ มาดิครับน้อง นี่ดินี่ดิเจ็บไหมน่ะเจ็บไหมน่ะโดนเข้าไปขนาดนั้นน่ะ โดนเข้าไปขนาดนั้นน่ะล้วงหลังครับคนดูเข้าล้วงหลังเข้าล้วงหลังนี่เข้าล้วงหลังโดนโดนโดนก่อแตกติดมึนก่อแตกติดมึนก่อแตกติดมึนเอาดิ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  เอาดิอย่ากันนาน อย่ากันนานหมัดพี่มันแรงครับน้อง หมัดพี่มันแรงฟิล์มสักหน่อยฟิล์มสักหน่อยมาดิมาดิมาดิเฮ้ยทำไม เอฟ ซี กูมันอยากมีเรื่องกูตลอดเลยวะ <laughs> มา วู้ฮู้มาดิน้อง เอาดิเอาดิเปิดก่อนได้เปรียบนะเปิดก่อนได้เปรียบนะบอกก่อนนี่ติดมึนก่อนมันแตกก่อนมันแตกก่อนมันแตกติดมึนมันโดนพี่ต่อยหลังมันโดนอืม มันโดนพี่ต่อยหลังเอาดิเอาดิหลบได้ วู้ฮู้เว้ยเพิ่มเลือดก่อน เฮ้ยโอ้โหโอ้เฮียล่วงกูล่วง เออคนดูพี่ล่วง เอ้าพี่ล่วง โอ้โห เออไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับคนดูมันมีผิดพลาดกันได้ครับคนดูนะ ก็ เฮ้ย นี่ดิเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะติดยี่สิบห้าติดยี่สิบห้า ผมเข้าไปอ้อมหลังมันได้ก็ก็จบแล้วคนดู เกาะแตกติดมึนนี่โดนเจ็บนั่นน่ะเฮ้ยโอ้ลืมดีต่อ stamina โดนหลังโดนหลังเป็นไงล่ะล้อมหลัง เป็นอะไรไงล่ะ แต่คิดว่าเจ๋งก็เจอกับคนอย่างพี่เพราะพี่จะส่งไปอยู่สวรรค์นะไม่ต้องลงนรกก็บอกพี่ <laughs> บอย มานี่น้องๆเอาดิเอาดิเชิงอะเชิงอะเชิงนี่คนดูเชิงเชิงเชิงสักหน่อยเชิงสักหน่อยเชิงสักหน่อยนี่ดินี่ดิต่อยต่อยไปเก้าต่อยไปเก้าต่อยเก้าเล่าสิบนี่นี่ เฮ้ย ต้องอ้อมต้องอ้อมต้องอ้อมหลังให้ได้ต้องอ้อมหลังให้ได้คนดูนี่ดินี่ดิมันโดนมันโดนอ้อมหลังมันโดนอ้อมหลัง เอาดิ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 ดินี่สักหน่อยละกันนะเฮ้ย นี่ดิเป็นไงล่ะหลบได้เฮ้ยเอ้าโอ้โหโหโห พี่ม้วนเลยคนดู นี่ดินี่ดิไงล่ะกลับมาชิงเกมได้เป็นไงล่ะมาดิไอ้หนุ่มมาดิ stamina หมดโทษทีโหลดพร้อมกันเอาดิ เอาดิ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  โหลดสักหน่อย stamina อืมอืมอืมโอ้โห เจ็บว่ะ เจ็บว่ะคนดู อ้าวแมตแมตแมตตัดสินแน่นอนแมตตัดสินแน่นอนมาดิ บ้านมันนำสองนี่หว่าเฮ้ย อืม อืม เอาดิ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 นี่ล็อกหลบล็อกหลบล็อกหลบโดนโดนโดนเจ็บเฮ้ย โดนนี่โดนนี่เนี่ยนี่นี่เป็นไงล่ะล่วง ล็อกหลบหลังแล้วซัดด้วยกำปั้นหนักๆของพี่ สองสองว่ะคนดูดิ โอ้ตึงว่ะตึงว่ะหนุกอยู่นะคนดูนะนี่หลบหลบ หลบได้หลบได้เราเข้าหลังมันได้เราเข้าหลังมันได้ อืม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 นี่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  นี่เอาดิเอาดินี่ดิเป็นไงล่ะล่วง ต่อยมาเยอะๆ <laughs> วาย วาย วายตึงตึง <laughs> มันกดอะไรพิมพ์พี่ยังไม่รู้เลย มาดิมาดิ เฮ้ยทำไมโซแซดทำงั้นน่ะ เฮ้ยมาดิมาดิ เฮ้ยมาดิมาดิ เอาดิไอ้นุ่มไอ้นุ่มไอ้ไอ้ไอ้นี่โดนอะโดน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 พี่ซัดตัวบอกเลยวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปนุ่มวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปเฮ้ยยะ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 เฮ้ยนี่ล้อมหลังล้อมหลังอย่าหันหลังให้ศัตรูอย่าหันหลังให้ศัตรูเกาะแตกมีเกาะแตกนาทีนี้มีเกาะแตกอืม อย่าบอกว่าพี่เวลหนึ่งเลยพี่ยิ่งกว่าเวลหนึ่งอีกครับน้องว้าว ก็ตึงก็ตึงเอาดิมาดิ หมัดแรกนี่ยังไงหมัดแห่งความทรงจำ จำไม่ได้ว่าบ้านอยู่ไหนเอาดิเอาดิล้อมหลัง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 ได้ล้อมหลังได้นี่อย่าหันหลังอย่าหันหลังไอ้น้องอย่าหันหลังอย่าหันหลังเกาะแตกมึนติดมึนล่วง คำเดียวคำเดียว อืม ถึงนะคนดูใครคิดว่าจิ๋งในเกมนี้ก็ทักพี่มาได้นะครับน้องๆเพจ BIGCOKE มาเลย แค่นั้นแหละ Let me win นี่ ไม่ต้อง Let me win นัดแรกก็เจ็บ เฮ้ยนี่หลบหลบหลบจุกจุกจุกเข้าหลังคนดูเวลาเราต่อยหลังเราเขาเขาเขามีโอกาสโดนเยอะนะครับ อืมนี่นี่เป็นไงล่ะเห็นไหมท่านผู้ชมพี่ต่อยเข้าดอกละแปดนะครับถ้าเราแบบเอ่อกด Q หรือกด E แล้วเข้าข้างหลังเขาได้นะครับ อย่างเงี้ยสุดยอดไหมทริคนี้ มาดิปั้นไอ้ปั้นอีกแล้ว <laughs> มันแพ้ไม่รู้จะคิดจะจำจริงๆเนาะไอ้ดิคนนี้ มาดิ นี่เข้าหลังได้นี่เข้าหลังได้ดอกละแปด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 อืมเจ็บนั่นน่ะเข้าหลังได้ดอกละแปดเอาดิเอาดิเอาดิปั้นเฮ้ยเอาทำไมมัดหมัดเมื่อกี้พี่ต่อยไม่โดนคนดู พี่วางกาดลงอ่ะ เขาควรตายนั่นน่ะถ้าโดนนี่ร่วงเลยนะเมื่อกี้นี้ โอ้โหหมัดอันติพี่ มาคนดู มาดิมาดิมาดิ แยบก่อนแยบก่อนเสียเปรียบนะบอกเลยแยบก่อนเสียเปรียบแยบก่อนเสียเปรียบโดนโดนโดนหลังอย่างเดียวโดนหลังอย่างเดียวนี่นาทีนี้นาทีนี้นี่ผิวผิวผิวไหวดังใส่น้ำนี่เป็นไงล่ะเจ็บเจ็บเจ็บอ้าวมันต่อยวืดคนดูมันต่อยวืดมันต่อยวืดเกาะมันแตกกว่านี้แหละเกาะเกาะมันแตกกว่านี้แหละเฮ้ยโอ้โห stamina ผมหมด ลุยเลยคนดูต่อยก่อนนี่เป็นไงล่ะ ต่อยวืดยังไงก็ไม่รอดคำเดียว <laughs> nice bro nice bro มาดิมาดิรอมาดิ เอาละเอาละหาหาทางเข้ามันก่อนหาทางเข้านี่นี่นี่มันอ้อมหลังอ้อมหลังโดนโดนเฮ้ยเจ็บเฮ้ยนี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเฮ้ยเจ็บเฮ้ยนี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะต่อยหลังมันต่อยหลังเฮ้ยเจ็บ เฮ้ย เอาดิเอาดิเอาดิงั้นซัดกันเลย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 ปั้นซัดกันเลยล่วงดิปั้น โหลด stamina ต่อยรัวต่อ เป็นไง เป็นไง <laughs> ไม่ได้กินหรอกน้อง พี่เหมือนแบบว่ากาโร่คนเวลาโดนลุมกระทืบบ่อยๆแล้วมันเก่งขึ้นอ่ะ <laughs> สเลิมกาโร่เอาดิเอาดิเกาะคุณแตกเฮ้ย โดนนะดอกเมื่อกี้เจ็บดอกเมื่อกี้เจ็บดอกเมื่อกี้เจ็บ หมุนหมุนโยกหลังโยกหลังให้ได้โยกหลังให้ได้คนดู โยกหลังให้ได้เข้าหลังเขา อืมเกาะมันแตกเกาะมันแตกนี่ดิเป็นไงล่ะ นี่ดินี่ดินี่ดิเฮ้ยเอาหูมันหลบได้คนดู อุหมัดเมื่อกี้ อือหือก็เกือบแพ้แล้ว อือมาดิมาดิ ระวังให้ดีน้องระวังให้ดีน้องระวังพี่ดีน้องระวังพี่ดีน้องระวังพี่ดีเอ้ามันต่อยหลังมันต่อยหลังมันต่อยมืดมันต่อยมืด นี่นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ อืม นี่ดิเฮ้ยโอ้โหไม่โดน stamina หมด stamina หมดอืม เอาดิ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  เอาดิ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 โอ้โห ฟัน <laughs> ไอ้ฟัน ผมเสียเหลี่ยมว่ะเมื่อกี้นี้ผมโดนแบบเข้าไปแบบพยายามละ พยายามที่จะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยย้ายนวมย้ายนวมดีกว่าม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 าดิมาดิ เนี่ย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 แรงเข็ดแรงเข็ดมาดิมาดิใครก็ได้ไอ้ปั้นอีกแล้วมึงไม่ให้คนอื่นบ้างวะ ได้ปั้น เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิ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  เอาดิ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  เอาดิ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 ปั้นมาดิ เอาดิเอาดิปั้น อืมเอาดิเอาดิ นี่ดิเป็นไงล่ะล่วง เราต้องแบบเชิงหน่อยคนดูเชิงหน่อย <laughs> ว้าว เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี มาต่อยกับพี่คนดูต่อยกับ เอฟ ซี นะเนี่ยอย่างเงี้ยเอาดิ ต่อยเข้ามาไอ้หนุ่มต่อยเข้ามาต่อยเข้ามานี่เอาคืนนะเอาคืนนะสวนนะเอาไปคัดนะเอาไปคัดนะเอาไปคัดนะ นี่เป็นไงล่ะ เอาคืนนะเอาคืนนะ นี่ดินี่ดิเจ็บ เจ็บไหมน่ะ เจ็บไหมน่ะเจ็บไหมน่ะร่วงเป็นไงล่ะ สู้ๆครับพี่เสื้อเหลืองอะเฮ้ย <laughs> เออ มาดิมาดิมาดิเฮ้ยมีมี เอฟ ซี มาเชียร์อีกแล้วคนดูสเลิมสเลิมสเลิมต่อยมวยนี่ดินี่ดิปั้นเอาดิปั้นเอาดิ เอาปั้นเอาดิปั้นมาดิคนดูคนดูครับโอ้ยโอ้โหผมโดนผมโดนหมัดอัปเปอร์คัตนั้น เจ็บเจ็บเจ็บอัปเปอร์คัตนี้อัปเปอร์คัตนี้เจ็บอัปเปอร์คัตนี้เจ็บ นี่ดิเป็นไงล่ะ แลกกันดิแลกกันดิปั้น นี่ดิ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 เป็นไงล่ะ เกือบล่วงเมื่อกี้นี้คนดูสามศูนย์ปั้นเท่ากับไก่ <laughs> เอ้ยตึงตึงแน่นอนแน่นอนหนุ่มแน่นอนมาดิมาดิ ตัวตึงโคราชเฮ้ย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  มันกดพิมพ์ยังไงวะคนดูผมลืมมา มาดิ เอ้ย ตึงเกินไปนี่นี่เฮ้ยมันกดพิมพ์อะไรวะเมื่อกี้เนี่ยคนดูพี่พิมพ์เนี่ย ก็ได้หมดเลย มาดิมาดิ เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาว่ะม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 าทัว <laughs> ตัวติดโคราชนี่นี่เป็นไงล่ะเฮ้ยนี่เหมือนจะหล่อเหมือนจะหล่อ เหมือนจะหล่อเหมือนจะหล่อเอาคืนนะเอาคืนนะเข้าหลังได้นะบอกเลยอืม เอาคืนนะเอาคืนนะเข้าหลังนะเข้าหลังนะอืมเจ็บมันน่ะเจ็บมันน่ะมันโดนไปอย่างนั้นน่ะมันโดนมันโดนเข้าไปอย่างนั้นน่ะนี่นี่ดินี่ดิเฮ้ย stamina หมดโอ้โหคนดูวางการ์ดเลยเมื่อกี้นี้ ต่อยเข้ามาต่อยเข้ามา ต่อยเข้ามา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 นี่ล่วงเป็นไงล่ะ ไม่ต้องถอดเสื้อหรอกครับ เก็บเสื้อไว้เถอะ <laughs> ใส่เสื้อใส่เสื้อเหลืองแล้วมันลงทรงพลังว่ะคนดูดิ มาดิมาดิ มาดิมาดินี่เนี่ยบัตรนี่เป็นไงล่ะเจ็บปะน่ะ เอาดิเอาดิ อืม เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิอืม stamina หมดบล็อกสักหน่อยบล็อกสักหน่อย เอาดิเอาดิ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวดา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 ว เอาดิเอาดิ โอ้ยโอ้โห stamina หมดว่ะคนดู โอ้ยโอ้โห เมื่อกี้เนี่ย stamina หมดการ์ดพี่เอาไม่อยู่เกาะแตกรัวๆโอ้โห ได้ได้หนึ่งหนึ่งใหม่ได้แพ้ไม่มีแพ้หรอก ใครมาแพ้วะ เย็บก่อนเย็บก่อนได้เปรียบเย็บก่อนได้เปรียบเข้าหลังเข้าหลังเข้าหลังให้ได้เข้าหลังให้ได้นี่เดี๋ยวโดนหมัดนั้นเข้าไปเจ็บเจ็บเกาะแตกเกาะมาแตกเกาะมาแตกคนดูเกาะมาแตกโอ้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 เอาดิเอาดิเอาดิ อืม เอาดิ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 เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ <laughs> เชิงมันไม่ได้เจ้าพี่หรอกไอ้หนุ่ม <laughs> พี่เกิดมาก่อนพี่ก่อนมาพี่เกิดมาก่อน เลือดน้อยก็เลือดน้อยก็ตึงได้ครับน้องเอาดิมันพยายามต่อยเกาะพี่แต่นี่ดิเป็นไงดอกนั้นเข้าไปเจ็บดอกนั้นเข้าไปเจ็บดอกนั้นเข้าไปเจ็บพี่ลุยเลยพี่ดันเลยพี่ดันเลยคนดูพี่ดันเลยดันเลย นี่มันเจ็บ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 นี่เป็นไงล่ะล่วง อืมไอช็อกโกแลตเดี๋ยวไอช็อกโกแลตลายต่อไปบอกเลยช็อกโกแลตลายต่อไป เฮ้ยเดมว้าวนี่ช็อกโกแลตลายต่อไป เฮ้ยทำไม เอฟ ซี พี่มันมาลุมอยู่ map นี้คนเดียวเลยวะ มาดีมาดีน้องมาดีเหมือนมันหล่อแล้วแหละเหมือนมันหล่อเหมือนมันหล่อ เดี๋ยวมาก่อนดอกหนึ่งเอาดิเอาดิเอาดิมันกันไหมมันกันเยอะๆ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 นี่ดิเอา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 ดิอืม เฮ้ยมันแรงสูงนะคนดู เอาดิเอาดิ แรงสูงมันแรงสูงมันเป็นมันเป็นเป็น มันเป็นมันเป็นเป็นไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่มันเป็นไอ้นี่มันเป็นนี่นี่ไอ้นี่มันเป็นไอ้นี่มันเป็น อืมอืม มาดีไปดิ นี่ดิไอ้นี่มันเป็นไอ้นี่มันเป็นอืมเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห stamina หมด ไอ้โอ้ย stamina หมดแม่งลืมบล็อก ไอ้นี่มันเป็นไอ้นี่มันเป็นโอ้โหโดนเลยกู <laughs> ไอ้นี่มันเป็นคนดูแรงมันสูงไอ้ช็อกโกแลตอะ <laughs> โอ้ยโอ้ยท้าทายอยู่ท้าทายอยู่คนดูเอาดิเอาดิ โมโหไหมมันพยายามเย็บเย็บก็แตกนี่เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิ พยายามพยายามเย็บเย็บออกเย็บออกคนดู นี่ดิเป็นไงล่ะล่วงดิล่วงดิล่วงดินาทีนี้ล่วงดินาทีนี้ นี่ดินี่ดิ นี่ดินี่ดินี่ดิโอ้โหมัน โอ้ย มันเฟนไอ้นี่มันเฟนคนดู อุ้ยแรงมันพันแปดเลยคนดูเราแปดร้อยเองได้ เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิ ต้องเล่นเชิง เอาดิ เอาดิเอาดิ นี่ดิ เอาดิเอาดิเอาดินัวเลยอะนัวเลยเอ้ย stamina หมดเฮ้ย stamina หมดเมื่อกี้ดิโอ้ โอ้ยกูน็อกกูน็อกกูน็อก โอ้ แตกเลย แตกเลยอ่ะ อุ้ยมาตรงนี้ดิมาตรงนี้ดิ มาสักคนที่มาให้แบบ ให้แบบ นี่พี่ไม่ไหวอ่ะ มาดิมาดิน้องมาดิ เฮ้ยเอาดิ เอาดิเอาดิแยบแยบแยบออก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  แยบออกโดนนัวนัว อืมอืมอืมไอ้ปั้นไอ้ปั้นไอ้ปั้นก่อแตก โอ้ มันใช้พอดีท่านั้นคนดูไม่เป็นไรครับเรา save ได้ รอบนี้แหละมันโดนแน่บอกเลย เอาดินุ่ม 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 นี่ดิเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะมึนติดมึนติดมึนรัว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 ปิดติดมึนรัวติดมึนรัว ติดมึนรัว เดี๋ยวต่อไปพี่ต้องแบบแยบหลบแล้วเพราะว่ามีโอกาสที่จะอัปเปอร์คัตพี่แตกนะครับคนดูนะคอยดูนะ นี่ดิเอาคืนดิเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะปั้น อ้าววืดไอ้ปั้นวืดไอ้ปั้น skill วืดอือหือซัดเลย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 ซัดดิเอาดิเอาดิเอาดิปั้นโอ้คนดูทำไมเลือดพี่ เฮ้ย เมื่อกี้นี้เลือดมันเหลือนิดเดียว โอ้โห แยบก่อนเลย โดนไปหก โดนไปหก เอาดิเอาดิเอาดิ เฮ้ยมันวืดมันวืดเอาดิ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  เกาะแตกเกาะแตก ร่วง เกาะแตกเกาะแตก ว้าว มาเจอกับผมมาจบยกนี้นี่ อืม อ้าวโดนโดนโดนเหมือนกันนี่มา โอ้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> เออ เออ เออเพอีกแล้ว เฮ้ยมาดิไอ้หนุ่มไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นมาดิ เฮ้ยวัยรุ่น boxing ว่ะโอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ฝากไปเท่านี้ด้วยแล้วกันนะสำหรับเจ้าตัววัยรุ่น boxing หรือว่า BOXING BETA นะฮะน้องๆนะก็ map นี้ลิงก์ลิงก์โหลดอยู่เอ้ยไม่ใช่ลิงก์โหลดลิงก์เล่น map นี้อยู่ด้านล่างคำใจใต้คลิปนะฮะน้องๆก็แวะเข้ามาเล่นกันได้ครับสำหรับวันนี้พี่โค้งตัวละก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าแล้วนะจุ๊บ